สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ ผมจะมาสอนการทำ VLAN ACL บน Switch Cisco นะครับ ตัว VLAN ACL นะครับ จะแตกต่างกับ port ACL คือเราจะกำหนดว่า VLAN ไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับหน่วยงานที่ไม่มี firewall นะครับ และไม่อยากทำ ACL ที่บนเราเตอร์ ย้ำอีกทีนะครับ ACL ตัวนี้จะทำที่สวิตช์นะครับเราต้องเป็นสวิตช์ layer สามด้วย ที่ผม demo คือทำในสวิตช์ Cisco อ่ะเบื้องต้นผมใช้โปรแกรม จี เอส สาม วี เอ็ม นะครับ ตามตามนี้นะของผมเป็นเวอร์ชัน สามจุดสองจุดสองจุดเก้า นะครับ แล้วก็เปิด วี เอ็ม นะขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็น สาม วี เอ็ม ไปดูขั้นตอนการติดตั้งก่อนนะครับ โอเค เบื้องต้นผมให้เราเตอร์ตัวบนเปิด service ไว้คือ Secure Shell Server Telnet Server และ Web Server อ่ะผมเข้าให้ดู ขั้นตอนการเปิด service อันนี้นี่คือ layer สาม นะครับอ่ะ ตัวนี้เราเตอร์นะครับ ผม show control plane host open port เพื่อไปเรียนว่าตอนนี้เปิด service นะครับ มีพอร์ตยี่สิบสอง พอร์ตยี่สิบสาม อ่ะเราเปิด เปิดเว็บนิดนึงนะครับ ไอ พี เอช ที พี Server ก็ ไอ พี เอช ที พี นะครับ Authentication Local ทีนี้ใน Cisco เนี่ยต้องต้องสร้าง user ที่เป็น level สิบห้าเลยนะครับ ผมใช้ user admin privilege สิบห้า password Cisco นะครับ อ่ะโชว์ใหม่ว่าตอนนี้เปิด service ครบหรือยัง อ่ะการยืนยันนะครับ ตอนนี้เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ตัวบนนะครับ ผมเปิดพอร์ตยี่สิบสอง คือ Secure Shell เปิดพอร์ตยี่สิบสาม ก็คือ Telnet แล้วก็เปิดพอร์ตแปดสิบ คือเว็บ นะครับเพราะตามภาพนี้คือตัวบนตัวบนนี้เปิดไว้ทั้งสาม service แล้ว แต่ว่าทำ VLAN ACL ที่สวิตช์ตัวนี้นะ นะครับเดี๋ยวผมบอกขั้นตอนอย่างไรบ้างทีนี้ก่อนทำเนี่ย สวิตช์ตัวนี้นะครับหา gigabit ศูนย์ทับหนึ่งผม set trunk แล้วให้ดูนะครับ G ศูนย์ทับหนึ่ง set trunk แล้ว show interface trunk นะครับหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ ตรงนี้มี trunk port ต้อง set trunk port กันนะครับ แล้วต่อนะสวิตช์ตัวนี้นะครับ ต้องมีการเซตแบบนี้เหมือนกัน พอร์ตหนึ่งเป็น dot one Q พอร์ตนี่ครับพอร์ตศูนย์เป็น dot one Q พอร์ตนี้ VLAN ยี่สิบนะครับ VLAN สามสิบ ยี่สิบตามลำดับ ที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ VLAN สามสิบ อันนี้ trunk นะครับ อันนี้เป็น ระหว่างเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง กับตรง cloud นะครับ อันนี้อยู่ WAN ยี่สิบ ส่วนตัวนี้ WAN สามสิบ อ่ะให้ดูว่าตอนนี้ อาร์ หนึ่ง เนี่ยผมทำ routing อะไรไว้หมดแล้ว อาร์ หนึ่ง ต้อง ping ได้นะครับ นี่คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ping ได้ อ่าเบอร์ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่คือเบอร์ของเราเตอร์ตัวบนนี้นะ โดยอันนี้เป็น VLAN เอาให้คือ อาร์ หนึ่ง เนี่ยอยู่ VLAN ยี่สิบ แล้วก็ Windows ผม ที่อยู่ VLAN แปดนี้ก็ VLAN ยี่สิบ VLAN ยี่สิบ เหมือนกันโอเคนะครับ นี้ Windows Windows ping ได้เหมือนกัน Windows ต้องมาเซต ไอ พี ที่ VLAN แปดตัวนี้ เป็นวงเดียวกัน นะครับนี่ผมเซตมาแล้ว ตามนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดสองร้อย โอเค ก็เตรียมรับกันนะ มาต่อนะครับ ก็ test ผมจะ test ทั้งสาม service นะครับ เริ่มที่ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ต้อง ping ได้ ping ได้นะครับ telnet ได้ นะครับ user admin password Cisco ที่ผมสร้างไว้ นะครับเห็นไหมครับ telnet ได้นะครับที่ อาร์ หนึ่ง นะ exit ออกมา แล้วก็ secure shell ได้ secure shell ใช้ลบ L user admin แล้วตามด้วย ไอ พี นะครับ โอเคนะครับ secure shell ได้นะครับ password เป็น Cisco นะครับ อันนี้คือที่ อาร์ หนึ่ง นะครับสำเร็จนะครับ ต่อไปเอา อาร์ สอง ทดสอบเหมือนกัน ย้ำอีกทีนะครับ อาร์ หนึ่ง อยู่ VLAN ยี่สิบ นะครับ ต่อไป อาร์ สอง อาร์ สอง VLAN สามสิบ อาร์ สอง ต้อง test ได้เหมือนกัน อาร์ สอง ping นะครับ ping ได้นะครับ ping ได้ telnet ต้องได้เหมือนกัน นะครับเห็นไหมครับ user admin password Cisco นะครับ enable ก็ Cisco enable ไม่ก็ได้นะ exit ออกไปนะครับ มาต่อนะ ต่อไป Windows Windows อยู่ WAN ยี่สิบ ก็ต้องได้เหมือนกัน ping ได้นะครับ telnet ได้ไหม นะครับ นะครับ user admin password Cisco สามารถ telnet ไปถึงโจได อาร์ หนึ่ง ได้ Secure Shell ใช้ PuTTY นะครับ Secure Shell ไปที่เบอร์หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ Secure Shell ได้นะครับ User เป็น admin Password Cisco นะครับ อาร์ หนึ่ง ได้ ทีนี้เพิ่มเติม เพิ่มเติมคือ นะครับ Windows สามารถ test เว็บได้ test เว็บผมก็ใช้ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา รอแป๊บนึงนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ใช้ใช้เมมเยอะพอสมควร เปิดมาแล้ว นะครับ browser นะผมทดสอบนะแต่เป็นหนึ่ง dot หนึ่ง dot หนึ่ง dot หนึ่งนี่นะครับ นี่นะครับก็ใส่ user admin password Cisco นะครับเห็นไหมครับ Cisco System นะครับ ก็คือตอนนี้ว่าจะเป็น VLAN ยี่สิบ VLAN สามสิบ สามารถใช้ service มาที่ตัวนี้ได้หมดเลย ผมต้องเริ่มทำที่สวิตช์นะครับ โดยผมบอกขั้นตอนตามนี้นะครับ การทำ VLAN ACL เนี่ยมี สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือให้สร้าง ACL ขึ้นมา เอ ซี แอล ขึ้นมาเนี่ยจะสร้างกี่เงื่อนไขก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้ผมสร้างเงื่อนไขคือ ผมสร้าง ACL แบบ Extend ACL แบบ name นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ICMP นะครับ IP access list Extend ICMP โดยเงื่อนไขของ ACL ตัวนี้ permit ICMP นี่นี่แล้วก็ exit นะครับ มันจะมี deny any อยู่ข้างล่างนะ เพราะนี่ความหมายคือตัวนี้ สนใจเฉพาะโปรโตคอลที่เป็น ICMP เท่านั้นนะครับ ไม่ได้สนใจพอร์ต ต่อไปผมสร้าง ACL ชื่อ Telnet Telnet ผมก็สนใจเฉพาะ permit T C P นี่นี่ EQ ยี่สิบสามและ Telnet เพราะฉะนั้น access ที่ชื่อ Telnet นะครับ สนใจ port ยี่สิบสามเท่านั้น T C P port ยี่สิบสามเท่านั้น access list ที่ชื่อ Other ตัวนี้ สนใจทุกอย่างเลยอะไรแต่ที่เป็น IP ในทั้งหมดเพื่อห้ามทั้งหมด ในขั้นตอนที่หนึ่งสร้าง ACL สรุปคือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยผมสร้าง ACL ทั้งหมด สาม ชื่อนะครับ ACL ชื่อ ICMP ชื่อ Telnet แล้วก็ชื่อ Other ขั้นตอนที่ สอง คือให้ไปกำหนด VLAN Access Map ขึ้นมา VLAN Access Map ก็คือผมจะเอา ACL มาใช้นะครับ โดยตั้งชื่อ Access Map แค่ชื่อเดียวเท่านั้นเอง ผมตั้ง Access Access Map ที่ชื่อว่า VLAN ยี่สิบ ขึ้นมาผมพิมพ์นะครับ VLAN Access Map อันนี้ตั้งชื่อขึ้นมาว่า VLAN ยี่สิบ นะครับ ข้างหลังนี้เป็น sequence number จะใส่เบอร์อะไรก็ได้ เอาไว้ตอนแก้ไขนะครับ โดย VLAN Access Map VLAN ยี่สิบ เนี่ย เงื่อนไขคือ match IP address ICMP คำว่า match IP address นี่หมายถึงว่าตรงกับ ACL อะไรนะครับ อันนี้คือตรงกับ ACL ที่ชื่อ ICMP ก็คือให้ drop นั่นเอง นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ สอง ยังคงใช้ชื่อเดิมนะครับ VLAN Access Map VLAN ยี่สิบ แต่ว่าเป็นเป็น sequence ที่เบอร์สิบนะ นะครับ ก็คือถ้า match IP address telnet หมายถึงว่าตรงกับ ACL ที่ชื่อ telnet นะครับ ก็ drop เหมือนกัน พอเงื่อนไขที่ สาม ก็คือ match IP address other ให้ forward ถ้าไปง่ายคือ VLAN ยี่สิบ access map ที่ VLAN ยี่สิบเนี่ยผมกำหนดก็คือว่า ถ้า ตรงกับโปรโตคอล ICMP กับ Telnet ปุ๊บให้ drop อื่นๆอนุญาตให้ใช้ได้ ขั้นตอนที่ สาม คือการเอาไปใช้นะครับ การเอาไปใช้งานก็คือพิมพ์ VLAN filter อันนี้คือชื่อ นะครับ ชื่อ VLAN access map ก็คือใช้ VLAN ยี่สิบ แล้วก็ VLAN list ก็คือ ACL ไอ้ครับ VLAN ที่มีผลผมใส่แค่ยี่สิบ ตัวเดียวก่อนอ่ามาดู มาดู config ที่ สวิตช์นะครับ ที่ผมทำไว้ ผมโชว์มันนิ่งให้ดูก่อน นะครับ จะให้ดูว่าผมทำมาแล้วนะ มาดู config นะครับแป๊บนึงนะครับ นี่คือ VLAN Access Map ที่ผมทำนะครับเห็นไหม นะครับ scope ทำมาแล้วแล้วก็ตามเงื่อนไขนะครับข้างล่าง เอ ซี แอล อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวค่อยช่วยดู อันนี้คือ เอ ซี แอล ที่ผมสร้างไว้ อ่า ไอ ซี เอ็ม พี นะครับ Router Telnet นะครับนี่คือเราก็ไปไปใส่ใน Access Map ตัวนี้ ขึ้นมา คือตอนโชว์มันอยู่ข้างบนไม่เหมือนกันนะเห็นไหมครับ ตรงกับ เอ ซี แอล ไอ ซี เอ็ม พี ให้ drop ตรงกับ เอ ซี แอล ที่ Telnet ให้ drop อื่นๆผ่านได้ ผมจะเหลือขั้นตอนที่สามนะครับผมขอทำต่อเลย นะครับผมก็ config terminal เข้าไป ผมขอย่อกันนะ นะครับ อ่าผมจะใส่ขั้นตอนที่สามลงไปนะครับโดยผมจะใส่ เฉพาะ VLAN ยี่สิบเท่านั้นที่มีผล VLAN แล้วก็ filter นะครับ VLAN ยี่สิบ แล้วก็ VLAN list ยี่สิบ เฉพาะ VLAN ยี่สิบนะครับอันนี้ผมมีผลเลยนะ ว่า VLAN ยี่สิบจะมีผลกับ ตามชื่อของ VLAN Access Map ผมโชว์ตรงนี้กัน นะครับตรงนี้ มาดูว่าจริงหรือเปล่ากลับไปที่ อาร์ หนึ่ง นะครับดู อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ย จะต้อง ping ไม่ได้ นะครับจากเดิม ping ได้ ping ไม่ได้ครับ อาร์ หนึ่ง ping ไม่ได้นะเพราะว่า อาร์ หนึ่ง อยู่ WAN ยี่สิบ ก็คือง่ายๆจะ ping กับ Telnet ไม่ได้สองอย่าง เป็นเป็น Telnet นะครับ ping ไม่ได้ Telnet ไม่ได้นะครับ ย้ำอีกทีว่า อาร์ หนึ่ง อยู่ VLAN ยี่สิบนะครับไม่ได้นะครับแต่ Secure Shell ต้องได้ นะครับเห็นไหมครับ Secure Shell ปกติเห็นไหม Password Cisco โอเคสำเร็จนะครับ โอเคสำเร็จอ่ามาลอง Windows มั่ง Windows VLAN ยี่สิบเหมือนกัน ping ได้ไหม นะครับ Windows เนี่ยจะต้อง ping กับ Telnet ไม่ได้แต่ใช้อื่นได้นะ ping นะครับ ping ไม่ได้นะครับ ping ไม่ได้ request timeout นะครับก็โดนบล็อกนั่นเองโดนบล็อกโดน drop โดน drop ไปแล้ว ping ไม่ได้นะครับ Telnet นะครับเป็นจะ ping เป็น Telnet นะครับ Telnet ก็ไม่ได้แต่ถ้า Secure Shell ต้องได้ นะครับ Secure Shell ต้องได้ Secure Shell ไม่ได้บล็อก นะครับเห็นไหมครับ Secure Shell ได้นะครับ admin นะครับ Cisco Secure Shell ได้ นะครับ แล้วก็รวมถึงเว็บ เว็บต้องได้เหมือนกัน นะครับ เว็บเว็บเขาได้ปกตินะครับ ตอนนี้คือมีผลเฉพาะ VLAN ยี่สิบ เท่านั้นอาทีนี้ไปดู VLAN สามสิบ บ้าง VLAN สามสิบ คือ อาร์ สอง นะครับ ไปดู อาร์ สอง อาร์ สอง ต้องยังคง ping ได้อยู่เห็นไหมครับ อาร์ สอง ping ได้ปกตินะครับ ping ได้ telnet ได้ นะครับ ping ได้ telnet ได้ แล้วก็ Secure Shell ก็ได้ปกติ Secure Shell ดู นะครับ S S H ลบ L admin นะครับ โอเค ถูกต้องตามทฤษฎีทุกอย่าง นะครับ โอเคนะครับสามขั้นตอนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือสร้าง เอ ซี แอล ขึ้นมา เอ ซี แอล ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นแบบตัวเลขแบบชื่อก็ได้ เหมือนกันครับขั้นตอนที่สองคือสร้าง VLAN Access Map ขั้นตอนที่สามก็เอาไปใช้นะครับ ถ้าจะใช้ทั้งสองหลาย VLAN ก็ใส่เครื่องหมายคอมมาแบบนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้คงได้ความรู้พอสมควรเกี่ยวกับ VLAN ACL ก็ย้ำอีกทีว่าทำที่ switch layer สามนะครับ switch layer สาม นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ